แล้วความมืดโหลดทีละนิด
เอ้ยแต่ว่าทอนดีๆทอนดีๆทอนนี้สว่าง
<laughs> สว่าง
<laughs>
เพราะกว่าอุ้ย
เฮ้ย
หลังหรือหน้าหลังหรือหน้าไอ้ที่กูชิดได้เขาพอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว
ไอ้
ไปไหน เหี้ย
ไอ้
คนลงไปพอรอได้ปะไม่ได้คนลง
คนลงเหรอแน่ใจอ่ะ
ลงมาแล้วไงเฮีย
ผมมันต้องเดินข้ามไม่ใช่
ผู้สร้างแบบมันไม่อากาศให้เอาสนุกมันกะเอาตาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วไฟไม่โหลด
อ๋อ
เปิดเปิดดิ
ไม่ได้
ไม่ได้ อันได้เปิดอันเดียว
รอไปเรา
<laughs> แม่แยกตรงมุมกันเลย
ใจเต้น
ไอ้ยยิมมึงลองไปเปิดดิไม่ได้ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ก็มันเหมือนอันนั้นอะที่ตอนแรกกูเปิดอ่ะมันมีสองอันสองจุดอ่ะกูเปิดไปแล้วแล้วกูเปิดไม่ได้ไอ้ยิมเปิดได้
เพราะกว่าอุ้ย
เฮ้ย
หลังหรือหน้าหลังหรือหน้าไอ้ที่กูชิดได้เขาพอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว
ไอ้
ไปไหน เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเมื่อกี้
กูปิดตาเมื่อกี้กูปิดตาเมื่อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เกมพี่เนี่ยไอ้เกม
กี้กูปิดตากูไม่เห็นกูไม่เห็นอะไรเลยกูปิดตาเมื่อกี้
ไอ้เกมพี่เนี่ยแม่งไม่ทำให้หูฟังกูเพี้ยนไอ้สัส
ไอ้บีมมึงพอมึงบอกว่าหลังหรือหน้ากูวิ่งไปข้างหลังแล้วกูหลบมุมแล้วกูปิดตาเลยเมื่อกี้กูไม่เห็นอะไรเลยแต่กูได้ยินเสียงที่โคตรดังอะ
เออ
คือกูหันหน้าเข้ามุมเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเสียง
กูหันหน้าเข้า
ปิดตา
แบบ ไอ้เหี้ยหูฟัง gaming ไม่ช่วยไอ้สัส
เออจริงกูนั่งฟังไอ้ยกูนั่งฟังไอ้เหี้ย กูกูเสียงกูเพี้ยนหมดละไอ้สัส
กูปิดตาใจกูเต้นอ่ะไอ้ที่กูปิดตา
กู
ใจกู
น่ากลัว
เหี้ย
ก็เต้น เชี่ย
กูกลัวตายเพราะเกมนี้ว่ะ
เมื่อกี้กู
เหี้ยกูจะตายเพราะเกมนี้จริงเหรอ
เหี้ยมันทำให้ใจกูสั่นเลยอ่ะ เดินบอกเลิกยังไม่สั่นเท่านี้เลย เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตอนเดินบอกเลิกกูยังไม่แตกแตกสลายเท่านี้เลยอ่ะ ไอ้ที่นี่มันจะบี้กูไปเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ
ไม่กูปิดตานะ
เปิดเลย เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมึงจะว้าร์ปมาทำไมวะ
ตกตกไม่ใช่ว่ะ
เอา
เออสรุปที่นี่มันคือที่ไหนวะเนี่ย
โรงพยาบาลนี่เห็นปะรูปวาดเด็กแล้วมีเอ้ยทำไมรูปวาดนี้แปลกสุดวะ
โรงพยาบาล ใช่
อ๋อเออโรงพยาบาล
ใจกูมันเต้นตลอด
เอ้ยเหมือนโรงพยาบาลบางกอกเสือดูดิอันนี้เหมือนแบบหมอครูฆ่าเด็ก
ถือมีด อาจจะเป็นเสียงตัวละครกูก็ได้นะเว้ย
พอพอหัวใจออกมาเอาออกมาให้สุด
<laughs> ไอ้เหี้ยท่ออีกแล้วไอ้สัส
ไม่ชอบเลย
โอ้โหแล้วความมืดโหลดทีละนิด
เอ้ยแต่ว่าทอนดีๆทอนดีๆทอนนี้สว่าง
<laughs> สว่าง
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
กูปิดตาได้เลยไหม
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนกัน
กูเห็นชื่อป้องอยู่
เอ้า
เฮ้ย
ไฟไม่เปิดเลยอ่ะ
ทำไมไฟไม่เปิดอ่ะ
ต้องลงเหรอ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
อุ้ยลูกกระตาเป็นร้อยเลย ป้องกูปิดตาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
กลัว
<laughs>
กูก็กลัว
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูนึกว่าผีไอ้สัตว์
มีกูคนเดียวสินะที่กูจะไม่ตกลงมา
เฮียกลัว กูไม่กล้ากด
มันไฟมาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็งงตุ๊กตาพุ่งหัวกูติดอยู่ในท่อไอ้เหี้ยออกมา
ที่เกมที่นี่มันวิตฐานผู้สร้างมันโรคจิตไอ้เหี้ยมันกะจะฆ่าคนเล่นมันไม่ได้ทำให้คนเล่นแบบเหี้ยมันสนุกกว่าเกมดีมันจะฆ่า
แต่ผีมันน่ากลัวนะเว้ยมันน่ากลัวแค่สาวไอ้ผีไม่น่ากลัวน่ากลัวแค่สาวเว้ย
เออ ใช่ซาวทำมาดีมาก
แล้วก็ฉาก ใช่ฉาก jump scare
มันน่ากลัวไงกูตกใจซาวตลอดเลยไอ้เหี้ย เสียงมันดัง
ลิฟต์ใช้ไม่ได้
แต่ลิฟต์นี้
เฮ้ยลิฟต์นี้เปิด
ยินโดดลงมาดิคนแรก
กูกระโดดแล้วกูปิดตานะ
อะไร
เอาดิกูโดดละ
ไม่มีเสียง
โดดมาละ
ไม่มีอะไร
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่ไง กูอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
<laughs>
ไอ้บ้องมึงเดินมาดิ
เฮ้ย รูปภาพ
อยู่ที่สูงกูอยู่ที่สูงกูอยู่ที่สูง
เราอาจจะเจอเหมือนในนี่ก็เจอกันเลยนะ
เอาไฟดับ
ไม่ดับ
อ๋อคอมกูไม่โหลด
เฮ้ย
อุ้ย กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว
ปิดตามเฮียมึงไม่หนีอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูกลัวกูยอมสู้แล้วกูปิดตามันไม่เห็นดีกว่าวะ คอมมันอยากเดินอ่ะเดินเดินไม่ออกไอ้เหี้ยขาแข็งอ่ะ
โอ้ยเฮียแล้วแม่งค้างแบบเหมือนหนังผีไปไอ้สัส
ไอ้กูมันสั่นมากเลยตอนนี้อะไรช็อป
มันมีสอง chapter วะ
เออมีสอง chapter
เดี๋ยวกูเดิน มึงเดินอุ้ย
เฮ้ย
กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว
กูได้ชิ้นมึงกูได้ชิ้นมึงกูได้ชิ้นมึง
เฮีย
ไปยังไปยัง
ยินไปยังวะ
โอ้ยเฮียบีไม่ออกไปข้างนอกเลยกูเฮียยืนยืนนิ่งเลย
กูยืนแข็งเลยกูไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะ
มากูเปลี่ยนโหมดใจแข็งกูเปลี่ยนโหมดเป็นใจแข็งแล้ว
มึงทำได้ไงไอ้เหี้ยตีสี่ด้วยอ่ะ แล้วกูนั่งติดหน้าต่างอ่ะกูกลัวโดนเลยทุกอย่าง
เรามาเล่นเฮียตีสี่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยบีมากว่ามึงจะมาไอ้เหี้ย
พาไปเขานอนมา
เฮียดูด้านหลัง
เอาเหรอ
จบแล้วเหรอสวรรค์ปะเนี่ยกูปิดตาอุ้ยจบแล้วเหรอ
ยัง มันมี chapter สองเลย
อะไรอะ จบเปล่าจบเปล่า
ทำไมต้องเป็นสีเขียว
แล้วไงเอ่อด็อกเตอร์บูธแบนเนอร์
เดี๋ยวฮะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ไอตัวนี้ไงไอตัวนี้ที่มันไล่เราอะ
เดี๋ยวโค โคดูสามตาที่กูบอกอะ
ตัวเหี้ย
เฮ้ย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 
โอเคกูปิดตาแล้วกูว่าผมมาหน้าจอ เปิดอีกทีปุ๊บแห่แน่กูดูตรงกูปิดตาก่อนละ วิ วิ เสียงเด้หรือเสียงตีกลองอ่ะ ปิดตาละ เกิดอะไรขึ้นบอกกัน
ไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ ไฟเปิดนี่คือ
อ้าวเฮียแม่งยังบังคับไม่ได้ไอ้สัส
อุ๊ย